อ่าสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็วันนี้ก็จะปล่อยปลาดุกให้เขาปลอดภัยแล้วก็มีอิสระนะคะ ก็จะมานับดูก่อนนะคะ ว่ามีกี่ตัวนะคะ <coughs> นับดูก่อน
พาไปยายสมอนพาไป
นะคะว่ามีกี่ตัวนะคะนี่ค่ะ อ่า ก็ เดี๋ยวนะคะ
ต่ออย่างอื่น
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตัวนะคะ เก้าตัว
ช่วยกัน
โอ้โห
เห็นเขาเห็นเขามาขายแล้วเราก็
เป็นบาทนะคะ
ใช่นะคะเขาก็ ไม่ไม่ใช่ว่ารวยหรอก
อยู่นิ่งๆเด้ อค่ะ
เราก็กินได้นะเนาะเพราะว่า
สิบ
ก็มาจาก
เอ็ดตัวนะคะ
นะยิ่งแบบ
สิบเอ็ดตัวแล้ว
เขามา ได้ทำหน้าอะไรอย่างนี้ก็ อุดหนุนเขาตลอด สวัสดีค่ะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนะคะ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัวนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสอง สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัวนะคะ สิบเจ็ดตัว เจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบก็หกสิบแล้วนะคะ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ เอ่อ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบหกนะคะ
น้ำ น้ำโคตรง่าย
มีเข้าอยู่ หกสิบห้าแล้วก็เยอะกว่านั้นอีกแถม นี้นะคะ <coughs> ก็สาธุสาธุนะคะ ป้าคำใสจะมา อ่าปล่อยช่วยเหลืออ่าปลานะคะสิบเจ็ดตัวนะคะปลานี้ สิบเจ็ดตัว แล้วก็ขอโชคขอลาภอ่าให้ป้าคำใสบ้างเด้อนะคะ ไปดีมีสุขนะคะ ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ อ่าป้าคำใสก็จะปล่อยลงตรงที่จะปลอดภัยนี่แหละค่ะ ก็ <coughs> ขอให้ป้า อ่า
ชาวบ้านนะคะ เป็นอะไรมาป้าคำใสก็จะมาทำบุญอีกแล้วนะ
อ่า สาธุสาธุนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุข้าพเจ้าปล่อยปลาดุกก็ ขอให้ลื่นให้ไหลเด้อหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็ขอให้ถูกรางวัลด้วย อ่าหวยนี้เท่าอายุป้าคำใสนะคะ แล้วก็ ปลาดุกนี้สิบเจ็ดตัวนะคะ ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวขอให้ป้าคำใสมีชัยนะคะอ้าว รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ <coughs> ขอให้ป้าคำใสมีโชคมีลาภ ก็อันนี้หอยอันนี้ก็เพื่อครอบครัวของป้าคำใสด้วยนะคะส่วนตัวเอาไปแล้ว อันนี้ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อปล่อยหอยก็ ขอให้มีความสุขนะคะอ้าวรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะคะ ก็สาธุสาธุขอให้บุญหนุนนำด้วยเถิด ก็ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็ชีวิตป้าคำใสก็ดีขึ้นนะคะ หน้าที่การงานการเงินก็ลื่นไหลนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ก็เอาไว้ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เอ่อ อาหอยนั้นเท่าอายุของป้าคำใสอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัวของป้าคำใสนะคะ ปล่อยเรียบร้อยแล้ว ขอให้ได้เงินเป็นถังเป็นถังเข้าบ้าน เอาใส่นี้เบาะปิดเบาะ <coughs> ปลาดุกค่ะ
นะคะปลาดุก ปลาดุกมันยังตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะก็เลยเอาไปปล่อยไว้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็มีหอยอีกนะคะ
จ้ะ
หอยก็เท่าอายุเนาะเท่าอายุป้าคำใสนะคะ ปล่อย ปล่อยไปแล้วนะคะ ปล่อยใน
ปล่อยไปแล้วนับแต่นี้
ให้นะคะเขาหาอยู่หากินนะคะ เขาก็ ไปรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ อยู่ในห้วยหนองคอยบึงนะคะห้วยหนองคลองบึงนะคะก็ลงไปแล้ว
อยู่ที่ปลอดภัยแล้วเนาะบุญถิ่นเนาะ
ไปในที่ปลอดภัยแล้วนะคะ ทั้งปลาแล้วก็ทั้งหอยเนาะป้าคำใสก็ปล่อยทั้งหอยทั้งปลาแล้วก็
จ้า โอ้ยครบชุด
ปล่อยให้ครอบครัวด้วยเนาะให้ครอบครัว
จ้า ของป้าคำใสด้วย
มีความสุขด้วยกันนะคะ เพราะว่า อยากจะทำบุญทำบุญนี้ก็
อยากจะทำบุญแต่มีวันนี้เป๊ะเลยนะคะ คือคิดอยู่เมื่อวานนี้ คิดอยากไปแต่ไปไม่ได้
ตอนนี้นะคะป้าคำใสก็นะคะปล่อยแล้วก็มานะคะ ก็ขอให้ป้าคำใสได้ขายผ้าเนาะเพราะว่าป้าคำใสก็เป็นนะคะคนดีแล้วก็ขายผ้าที่นี่นะคะ
จ้า โอ้
ก็
ย
มีแค่ร้านเดียวนะคะ มีแค่ร้านเดียวนะคะป้าคำใส
จ้าก็โอ้ยหลายวันแล้ว วันนี้ได้ขายสี่ตัวนะคะ
วันนี้ วันนี้ก็จะเป็นวันดีนะคะ ได้
วันดีเฮงๆปังๆเนาะ
โชคได้ลาภด้วย
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ